วันนี้ผมได้รับการสัมมนาคุณมาจากน้องวิทย์นะครับ จัดไปครับทุกคน 30,000 บาทรัฐบาลไทยครับ กดแบบไม่ต้องรออะไรกูว่าเต็มกราฟ โอ้โห โอเคเพื่อน โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนยาหีไอยาหู โหน้อง ไอ้เหี้ยชุดแรกผมโดนไป 13,000ไอ้เหี้ยเต็มกราฟ 14,000มึงเอากู 13,000เลยเหรอ ขอโทษขอโทษขอโทษ 11,000 11,000 11,000 11,000บ่นไปเอ๊ะ กูอ่ะ1,000ชุดหนึ่งเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยมาเลยเว้ยมาเลยเหมือนเดิมทำดีทำ อย่างน้อยเขาก็ได้ให้เรามาแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มว่ะ กูว่าต้องลง stream ขึ้นใหม่อ่ะต้องสูตรนี้แล้วแหละไอชิบหายมาเลย3ชุดหมดไปประมาณ 24,000 ก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันสำหรับ3ชุดในมือไอบอลน่ะมันจะเป็นยังไงนะครับน้องๆใน ID หลักผมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับน้องวิทย์ครับอ่ะเหมือนเดิมครับเพื่อน มี3ใบนะครับก็คือว่าใบขวาเนี่ยคือกระจอกสุดลองพิสูจน์กันครับเพื่อน3ใบรวดครับ ขวามาเอ้ยซ้ายมา โอ้ยเหี้ยขวาไอ้สัตว์ซ้าย โหยอ๋ออย่างละใบเลยโอเคโอเคการ์ดเกลือการ์ดกากนะครับอ่ะขออนุญาตครับทุกคน ใบพวกนี้ไม่ต้องลีลากันมากนะครับ เปิดกันไป นะครับเปิดกันไปพวกนี้คุยกันได้โอเค ไม่มีใครน่าจะหวังคุ้มจาก ใบพวกนี้ปะ ใช่ปะ มีอ่ะพวกแบบโลภมากอะครับหวังคุ้มจากใบพวกนี้ผมว่ามันยากอยู่จัดกุลิตมาทีบอลผมไม่ต้องการกุลิตครับผมจะทำแมนซิตี้ครับแมนซิตี้มาเลยเยอะๆเฮ้ยเดี๋ยว ไอสัตว์เดี๋ยวมึงก็แปดให้กูบ้างมึงก็แปดให้กูบ้างโดซียู1แดงโอ้โห โอเค ดาโลมาดาโลโอ้โหดาโลสเปน เกตาเฟ่ครับ เฮ้ยการ์ดพวก6 3ใบมึงออกบวก6หมดเลยเหรออ่ะอันนี้ผมไล่ไปก่อนแล้วกันนะครับมันอาจจะดูไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวคนตัดต่อผมมันไปใส่เอฟเฟกใส่ส้นตรงส้นตีนอะไรให้ครับเพื่อน อ่ะ ไปครับ JNM ยาตูเล่บราซิล CB บราซิล CB บราซิล CB บราซิล ดูดิ ไอ้เหี้ยมึงไม่บวก8เลยเหรอมึงไม่ให้บวก8กูเลยเหรอไอ้แก่ กูเติมเงินขนาดนี้ไอ้เหี้ย บราซิล LB ไอ R6 ไอคาร์ลอต ดูดิ ใครเขาหวังกันกูเริ่มหวังแล้วคือตอนแรกอะของครับสุริยครับผมก็ไม่ได้หวังว่าแบบจะต้องบวก8เลยนะแต่พอไปเรื่อยๆมึงให้กูบ้าง หลายใบแล้วไอ้เฟน วัตฟอร์ดใครวะ ดูดิ ไอ้เหี้ย rate streamer อันนี้3ใบอ่ะขอ8สักใบนะเขาเรียกต้องมาบ้างนะต้องมาบ้าง จัดไปครับผมเห็นแม่งได้ตัวเหมือนกันหลายช่องเลยตัวล็อก ไม่ล็อกเพื่อนไม่ล็อกบราซิลโอ้โหอิตาลี CDM อิตาลี ฟีออเหรอ ก็ยังแปลกวะชิบหาย ขอโทษละกันกูดีๆมาเลย ไอสัตว์ CU โอ้โหเอาจริงมึงกี่ CU แต่กูไม่เห็น CU สักตัว ฟูแลม โรบินสันไอสัตว์เดี๋ยวนี้กูไม่เข้าแล้วเข้าโลตัส <laughs> เวน
แฟนพี่คลังคำศัพท์แน่นมากครับตอนนั้นถามว่าสาขาอื่นมีแฟนพี่บอก
หัวร้อน
any branch ซึ่งพี่บอก store
พี่บอกสโตพี่พูดง่ายๆไง
หน้าตอนดูผู้หญิงเหมือนไอเหี้ยแก่ขี้หื่นเลยพี่ชาย
โอ้โหเหี้ยแก่ ไอ้เหี้ยแก่ขี้หื่นมึงดูดิน้องมึงดูดิผมดูแววแล้วแบบหาความคุ้มไม่เจอเลยครับเพื่อน
จะทำได้ไหม
เอาหน่อย
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
โอเค EP อังกฤษ กองหน้าอังกฤษ เอเวอร์ตัน เฮ้ยผมไม่เปิดแล้วนะปะวะใบท้ายมาจุกๆเหี้ยอะไรเกิดไม่โดมานี่คือแบบมันจบเลยนะ ถ้าเกิดใบท้ายกูแบบแม่งไม่ซียูโดอ่ะไอ้เหี้ย อะไรอ่ะใครวะ
โดมาใบท้ายโยย
โอ้โห ขอบคุณคุณนายตำหนึ่งแบงค์แดงมันเกินไป มึงทำแบบกูเกินไป อยู่ทีม โอ้โห อีเหี้ย โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ยบุกแปดไม่มาสักใบครับไปครับเพื่อน
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
ฝรั่งเศสกองหน้า CDM ฝรั่งเศสใครวะ เวียร่าเหรอ โอเค ปกคลิปไอ้เหี้ยทำหลอกดิรออะไรโอเคอ่ะไปกันต่อเพื่อน ไปไปไปไม่มีเสียงตะโกนกูไปแบบนิ่มๆนี่แหละครับ เนเธอร์แลนด์กองหน้าเนเธอร์แลนด์อาแจกลานมุดฮอยลุนไม่มี วอลเวคฮอส10 ล้านดีละกูเชื่อละ10 ล้านแม่งดีจริงไอสัตว์แม่งจาก10 ล้านเหลือล้านหนึ่งคุยอะครับ ปัญญาอ่อนนะครับเพื่อนอิตาลี EP ใครวะ โอ้โหอินเตอร์ใครอะ โอ้โหระยำมาเด ตัวล็อกเลยบาเลล่า อะ ใบนี้ผมตีว่าเป็นใบที่กากที่สุดแล้วกันไปครับเพื่อนหมายถึงกูนี่แหละปัญญาอ่อน โอเคครับ ซียูมาครับอังกฤษกองหน้า เวนรูคี เวนรูคี40 ล้านฮะ เฮ้ย เฮ้ย มันแพงขนาดนี้เลยเหรอ คุ้มว่ะใช่เหรอทำไมมันแพงยิ้มดิอ๋อเหรอ พวกมึงกระหน่ำมาครับน้อง โอเค UT โอ้โหเฮียจบจบจบอันนี้จบ อันนี้จบ อันนี้จบ ตัวเลี้ยวภูลเกียร์ซ่าจบ จบจบ คือถ้าเกิดเป็นตัวแมนยูผมว่าแม่งแพงกว่านี้พอเป็นตัวเลี้ยวภูลแม่งจบเลยต่อไปนะครับ CU Top Price 50 ไปครับเพื่อน ไปครับ เดี๋ยวผมให้ดูประเทศนิดนึงนะ ให้ดูตำแหน่ง โปรตุเกส ใครทายถูกได้เตะหน้าครับ เตรียมคุยราคานอกกันเลยครับเพื่อน
กูบอกลาโดมา
โอ้โห ไม่ใช่โดแน่ๆครับ ขาแม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ยขามันสั้น ความเร็ว 127 เลี้ยงบอลน้อยไม่ใช่ยูเซอ่ะผมว่า ส่งบอล 129 โอ้โหเหี้ย
2,000 years later.
อ่ะทุกคนครับ อันนี้ครับ ผมขออันกลางกับอันซ้ายนะครับ ไปครับเพื่อน 2 กล่อง ซ้าย โอเค โอเค นะครับ ทุกท่านครับ ขออนุญาตนะครับ ไล่เกลือไปก่อนนะครับ การ์ดใบนี้ยังไงมันก็เกลือ พวกมึงอย่าเลอะเทอะกับกู ไปครับเพื่อน มันได้เกลือพวกมึงก็ไม่ต้องด่า ถูกไหมอ่ะ ไปครับยาวๆ บอกเลยรวย ขอบคุณครับน้องซ็อกกี้ น้องรัก พี่รวยอยู่แล้วครับ น้องชาย ตอนนี้มีเงินอยู่ 20 ล้านอะรวยปะล่ะ นะครับ คนละรวยครับ เขาบอกเปิดการแล้วรวย กูไปรวยไหนนะ โอเค EP +8 อาราบา ไม่มีปีนี้ แวเดอร์เบเมนเนีย โอเค ใส่ผ้าอนามัยไหม <laughs> ขยันพูดซะด้วยกูเนี่ย นะครับ ไดเยอร์นะครับ ไดเยอร์ ไดเยอร์ นะครับ เพื่อนแฮร์รี่เคน ไปครับเพื่อน อ่ะ อันนี้ผมแบบ ผมไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเนาะ เอ้ย กดผิด ไปกดเปิดเพลง อังกฤษกองหน้าจะทำได้ไหม เอเวอร์ตัน เอาจริงนะ เดี๋ยวกูทำให้มึงดูนะว่าคุ้มอ่ะเป็นยังไงนะครับ เปิดได้เปโดขอนะครับ ได้ครับน้องชาย โอเคครับ มึงกะจะไม่ให้กูได้ตัวเดียวเปโดเลยเหรอ กูหลิดอะไรอย่างเงี้ย กองหน้าแจกบอลเวคฮอต นะครับ ตำนานแมนยูครับตัวนี้ เพลงที่คุ้นเคยนะครับ เป็นเพลงของเพื่อนเราเอง ไปครับเพื่อน ตืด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  ซียูครับ เนเธอร์แลนด์ครับ กองหน้าเนเธอร์แลนด์ครับ ลุดกุลลิตครับ บวก8ลุดกุลลิตครับเพื่อน เอาเพื่อนลุดกุลลิตไปก่อน แล้วประเด็นบวก5ด้วย ไอเย็ดเป็ด นะครับเพื่อน เตโอยังแต่ตีปุริสิตติดแล้วยินดีด้วยครับน้องชายทีเด็ดใบท้ายคนไหนเม้นอ่ะเมื่อกี้ผมลบไปแล้วผมต้องแบนเลยด่าแรงไปนะครับไปครับเพื่อนบวก7บวก809ไฟมา UT CDM จอจิงโจ้นะครับน้องชายอยู่ออสเตรเลีย โอเคครับจอจิงโจ้นะครับอัตตาใช่พ่อกูไหมเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นวัตันยูนะครับมึงจะเล่นกับสุภกรอย่างนี้ EP แคเมรูน RW แคเมรูน
เอาดีๆหน่อยไอ้สัตว์นรกชาติหมาปัญญาควายเดี๋ยวเขาไม่ส่งมาเปิดอีก
เอ็มโบโมเอ็มโบโมครับ เอาดีๆหน่อยไอ้สัตว์นรกเดี๋ยวเขาไม่เพื่อนกูเอาดีๆอยู่เนี่ยแต่กาลิน่ามันปรับ rate ให้กูดีๆหน่อยได้ไหมคุณใจเย็นเวลาเปิดกิจมึงจะเอาคุ้มทุกใบเลยหรือไงไรสัตว์กูถามจริงเพื่อน ฮะ เดี๋ยว ปัญญาอ่อนแล้วพี่บอลจะด่าผมทำไมไม่ผมอ่านเมนเนี่ยวัตตันยู โอเคครับ EP สเปน RM สเปนแอดมาดริดเหรอโกแก่เหรอ เฮ้ยโอยอเรนเต้โอเคนะ ยอเรนเต้โอเคนะครับอ่ะทุกคนครับ ผมว่า อันเนี้ยต้องมาละอ่ะไปครับเพื่อน ด่าพวกมึงคำนึงแล้วก็เปิดทีนึง นะครับข้อหาคุณต้องตีน สเปน CDM สเปนไมอามี่เซอร์จี้บุสเกตครับ เฮ้ย หลังจาก10 นาทีนี้นะครับใครจะด่าผมหรือว่าใครจะปากตอแหลใส่ผมอะไรยังไงก็ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
ไปครับน้องชาย ไปครับน้อง เรามาลุ้นที่ประเทศกันนะครับน้องชายโอเค CU ครับสเปนครับ CU สเปนมีตัวอะไรบ้างครับเฟอร์นันโดตอเรส ผิดนะครับเพื่อนนาโชเฟอร์นันเดส13 ล้านคุณเคนอย่าเพิ่งปวดใจครับคุณเคนของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบท้าย เพลงมาแล้ว
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ต่ำ100เลิกคุยนะคุณเคนครับคุณใจเย็น
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
กูมาและกูมาแล้วกูเปิดทีเผลอแล้วกูมา เนเธอร์แลนด์ครับ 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 เนเธอร์แลนด์ CU ครับ top price 50ลุดเฮ้ย ลุดกุลิต ใช่ปะกูขอขาดำมาก่อน โหเหี้ยขาวจั๊วเลยเลี้ยงบอล134โยฮันครับครับ ถูกต้องนะครับเฮ้ย40 ล้านครับ 131 45 ล้านนะครับ
2,000 years later.
ผมเชื่อว่าน้องๆเป็นกำลังใจพี่อยู่แล้วถูกไหมครับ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 ไอสัตว์คุยกับกูด้วยจะด่ากูอย่างเดียวไปครับน้อง ซ้าย
ลูกชิ้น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 ลูก
โอเค โอเค อ่ะทุกท่านครับ2ใบนี้ขอเปิดลวด2ใบนี้ขอเปิดลวดครับการ์ดเกลือครับการ์ดเกลือครับเพื่อน ได้ครับคุณคำเปิง เสี่ยวไหมพี่ก็รู้สึกกับพี่ก็เขี่ยวหัวนมเละมึงบ้าหรือไงล่ะวิทย์ไอสัตว์คนละเสี่ยวชิโนล่าเอ้ยกิโนน่าชิโนล่าอะไรอ่ะเฮ้ยใครวะ เฮ้ยเอ็มเบโมโรเมลูกูเรียกเอ็มเบโม เฮ้ยพอเปิดลวดอ่ะบวก8แม่งออกเว้ย พอผมเปิดลวดบวก8แม่งมา3ไปครับเพื่อน โฆษณาขั้นเยอะเหลือเกินกว่ากูจะเปิดเนี่ยครับแต่ละใบ ไฟมาครับเจเนม ฝรั่งเศส CD โรลองกองเอาไปกินอร่อยดีบ้าหรือไงโรลองบองนะครับโรลองกองไอ้เหี้ยกูหิวมั้งน่ะไปครับเพื่อนอีกใบหนึ่งไปเลย นะครับไปเลยไปเลยไปเลย ลุยครับลุยครับ24 EP ครับไฟมาอิตาลี RB อิตาลีนโปเลียนโปนาปาตนโปลี สัตว์นโปเลียนเหี้ยอะไรแม่งใกล้การ์ดทีเด็ดแล้วครับเพื่อน มาครับทุกคน โมซาเจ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 กูเป็นอะไรของกูไปครับเพื่อน เหลือเยอะครับคิงเหลือมันหลายปีอะครับน้อง โอเคครับไฟมา MDL RJ MDL CAM RJ หรอ CAM RJ MDL บวก8ไม่ได้เหรอวะ เหมือนเพื่อนคนพิการร้องไปไป ลำมานานละลำมานานละ โอเคครับ MDL ขอบวก8เอาเยี่ยมตัวเหี้ยกากก็ได้มาแต่ขอบวก8ไอสัตว์เวทแฮมไทรอนมิงเหรอ คิวแมน กูผิดเองอะ กูผิดเองอะที่กูขอตัวเหี้ยอะไรก็ได้แต่บวก8อะใจเย็นเดี๋ยวเบาหวานกำเริบ ไอ้เหี้ยนี่กูรวมสารพัดโรคแล้วมั้งเนี่ยไม่ว่าจะโรคเหี้ยอะไรอยู่ที่ตัวกูหมดลุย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  โอ้โหไอ้เหี้ยใครวะกูนึกว่ากองหน้าโอ้ ไอ้สัตว์เดี๋ยวไงเดี๋ยวกูเปิดแล้วกูแบบกูฟุกนะครับฟุกแบบรับความจริงไม่ได้ไปครับน้อง เดี๋ยวขอดูปีก่อน เฮ้ยอยู่ที บัตรสเปน สเปนยูทีครับน้องตอเลส ตอเลสตอเลสปะ ตอเลสปะน้อง พี่ได้ตอเลสปะ
เออบอลลูกชิ้นซีซี
บอลลูกชิ้นเฮียเขาเปิด UT มาแล้วณที่แห่งนี้นะครับน้องชายพี่รักเวงทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับกูพรรณนาเฮียเป็นนายกหรือไงล่ะครับเพื่อนไปสิครับไอสัตว์กว่าจะเปิดนะครับ มองหน้ามึงไปเลยกูกับมึงมองหน้ากันไปเลยครับ EP อังกฤษโอ้โห โอ้โห พิกฟอร์ดเหรอ ได้ไหมวะจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าอยู่ๆกูก็เปลี่ยนอารมณ์พวกมึงคืออะไรอ่ะเฮ้ย EP อีกละ EP ลุ้นยากอะฮะ โอ้โห ลุ้นยากครับ EP ลุ้นยากครับลุ้นยากลุ้นยาก เลโน่ครับ เพราะฉะนั้นครับทุกคนครับไปครับ มาครับเตรียมทายเตรียมทายครับเตรียมทาย EP โอ้โห EP ประเทศอะไรวะ แจ็คสันครับ แจ็คสัน 100% ครับโอเคครับโอเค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 การ์ดนี้ CU ล้วนๆครับเพื่อนโมซา มาซีมาเซนนาตา อาเนซาเนเซนซันเซนเจไปครับเพื่อน บราซิลผมร้องเพลงบราซิลบราซิลมาครับ โอ้โหไอ้เฮียรู้เลย รู้เลยคาเซเมโร่แพงปะวะ30 ล้านครับเศร้าแทนเลยบราซิลแม่งอุตส่าห์
2,000 years later.
มาครับทุกคนเหมือนเดิมเนาะโอกาสออกคือ 33.33% นะครับในแต่ละใบ entertain เองเลยนะครับไม่มีใครสนใจกูโอเค โอเคทุกท่านครับใบนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเลิกคุยกันเรื่องอายุครับเพื่อนมาครับ3ใบ3ใบ คณิตคิดเร็วไม่เน้นถูกอะ ใช่ครับเน้นเร็วเฮ้ยซียูอังกฤษ เฮ้ย มิลาน ใครวะอ๋อแทมมี่ไอ้สัตว์ แทมมี่ธรรมลินไงรู้จักป่ะที่ตีเทนนิสอะบ้าอะไรเงี้ยนะอับบาฮัมการ์ด108บวก5บวก8นะครับทุกคน
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม
วาเดียบไอ โอเค EP สมควรโดน YouTube เลยใจเย็นดิ เหลืองมาหมายถึงอะไรขี้เฮ้ย ใครอ่ะ อูโก้ดูโล อ่ะมาครับเฮียมาครับมันอันนี้ แม่งกูดูแล้วว่า โอเคครับไฟมาโอ้โห EP ขอแปดก่อนบาเลล่าตัวเดิมนะครับขอแปดก่อนขอแปดก่อนขอแปดก่อน ไอ้เหี้ยถ้าเกิด8แพงนะ อ่ะทุกคนครับซาลามากาเตซาลามากาโตซาลามากากุ๊กกูเอ้ย ไปครับเพื่อน ซียูมาก่อน ซียูมาก่อนคือจบ โอ้โห EDC สเปนโอ้โหลุ้นยาก เซบียา ซาอู นะครับ อันเนี้ยคือของจริงละถ้าเกิดไม่ได้การ์ดใบนี้มาคือเหี้ยเลย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
กูเริ่มบ้าแล้วของจริงนั้นมันอยู่ที่ ใบ ทาย อังกฤษ อังกฤษ เฮ้ย เฮ้ย เบลลิงแฮมไอ้เหี้ย โอเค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 